มันบ่เปียงอะแม่ ป้าย
สอง เยี่ยม
มีเสาเรียบร้อย
ครับ สาม สอง
2567 เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึง 4 ทุ่มนะครับ ที่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ ปีนี้เรายกการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับ มากกว่า 40 ชุมชนที่จะมาร่วมนำเสนอกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงวิถีชุมชน ชุดอัตลักษณ์ซอฟต์พาวเวอร์ ด้านแฟชั่นจากชุมชนเราก็มีที่หลากหลายนะครับ ชาติกับพวกเรา ชุมชนท่องเที่ยวนะครับ
สวัสดีครับ ผม ผู้ใหญ่สมศักดิ์ อินทชัยนะครับ จากบ้านไร่กองขิง แล้วก็เป็นนายกสมาคมการท่องเที่ยวชุมชนภาคเหนือนะครับ วันนี้เรามาพร้อมกับพี่น้องเครือข่ายการท่องเที่ยวชุมชนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เราขอประชาสัมพันธ์ว่าในวันที่ 10 พฤศจิกายนที่ถึงนี้นะ ณ ที่นี้นะครับ เราจะมีการจัดงานมหกรรมการท่องเที่ยวโดยชุมชน ปีนี้เป็นปีที่ 2 นะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาแวะมาชมมาชิม แล้วก็มาสัมผัสวิถีชีวิตชุมชนของพวกเราได้นะครับ ในวันดังกล่าวนั้นเรามีกิจกรรมต่างๆ ตั้งแต่เช้าจนถึงกลางคืนนะครับ มีงานต่างๆ แล้วก็อีกที่เราอยากได้ก็คือเรื่องการเข้าถึงชุมชนของการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ทั้งหมดนะครับ วันนี้เรามาทั้ง 25 อำเภอ 40 กว่าเครือข่ายนะครับ วันที่ 10 เตรียมตัวเตรียมใจให้ดีนะครับ เรามีกิจกรรมที่นี่ครับ การท่องเที่ยวโดยชุมชนจังหวัดเชียงใหม่ครับ